ไม่สนใจเลยจะไปร้องโซเชียลมีเดียว่ายังไงก็ว่าไปพักครู่เดียวฮะช่วงหน้าเดี๋ยวขยับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเกิดเหตุโหดคนร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตฮะฆ่าคนเสียชีวิตเอามีดปาดฟืบจากปากซากไปถึงขมับแล้วจับไปทิ้งกลางทางเป็นเส้นทางจะไปบ้านแม่พึ่งอ่ะเป็นบ้านทรงไทยแม่พึ่งที่ไปขอหวยทุกวันอ่ะเหตุการณ์นี้ฮะ
จอดคุ้มรฟม.มอบค่าเดินทางมูลค่า 200 บาท และสิทธิประโยชน์อื่นๆ แก่ผู้ที่สมัครหรือต่ออายุอาคารจอดแล้วจร สายสีม่วงแบบรายเดือน ผ่านแอป MRTA Parking ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมนี้
บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถทำได้ด้วยคนคนเดียว แต่ต้องเกิดจากการสนับสนุนจากทุกคนที่อยู่รอบตัว การรวมตัวของทุกคนที่มาสนับสนุนในทุกๆก้าวของคุณ Toyota Start your impossible.
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
มหกรรมผ้าไทย สุดยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา เลอค่า งานหัตถศิลป์ ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทย งานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจ ด้วยพระบารมี ตระการตากับสินค้ากว่า 2,000 ร้านค้า อิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ สนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่น ๆ อีกมากมาย 10-18 สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
งดเหล้า3 เดือน เหมือนได้เกิดใหม่ หน้าตาสดใส พุงหาย สุขภาพดี แค่งดเหล้าเข้าพรรษา3 เดือนเอง
Samsung Galaxy S24 Ultra วงปุ๊บ เจอปั๊บ เจอรูป หรือข้อความ อยากหาอะไร วงเลย Galaxy S24 Ultra
อยากจะทำให้เธอมีความสุข
ส่งมอบความห่วงใยไม่สิ้นสุด ใส่ใจไม่เคยหยุด
ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ e n f a Grow A Plus My Grow C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
จากยอดจำหน่ายซีรั่มมาแล้วกว่า 3 ล้านขวด เราจึงรู้ใจผู้บริโภค และนี่คือซีรั่มตัวใหม่ที่เราภูมิใจ
กิฟฟารีน Rejuvglow ซีรั่มที่มี PDRN รู้สึกช่วยให้รูขุมขนแลดูกระชับ รู้สึกผิวฉ่ำวาวดุจผิวกระจก ตัวจริงเรื่องซีรั่ม
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
บ้านปัญหาเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้นวัตกรรมก่อสร้างจะพื้นหรือถนน ผนัง หลังคา ดาดฟ้า โครงสร้าง ใช้จระเข้ร่วมกันช่วยปกป้องทั้งบ้าน ซื้อได้ทุกที่ที่มีป้ายจระเข้ช็อป
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนานผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก RX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอมเผ็ด แต่ก็หอมเผ็ดแต่ก็ move on จากความหอมของอโรมา lobster ไม่ได้ ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอม lobster
โลชั่นหน้าหอมส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน 30 วัน มีกลิ่นไวน์เบอร์รี่ด้วยนะ ลองเลย
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
ใครนะที่ทำให้สังคมสะอาดขึ้นในทุกๆวัน คนนี้เหรอ คนนั้น หรือสองคนนี้ ใช่น้องคนนี้หรือเปล่า ก็พวกเราทุกคนนี่แหละ ที่ช่วยกันทำให้สังคมเราสะอาดขึ้นในทุกๆวัน OR โอกาสเพื่อสังคมสะอาด
ใหม่ New X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงโกไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก S26 Gold S26 Gold และ S26
แบบรายเดือน ผ่านแอป MRTA Parking ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมนี้
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
แซลมอนจากนอร์เวย์ ความอร่อยที่ลิ้มลองได้หลายรูปแบบทั้งแบบซาชิมิ ต้ม จี่หรือย่าง ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ แซลมอนจากนอร์เวย์
มหกรรมผ้าไทยสุดยิ่งใหญ่ภูมิปัญญาเลอค่างานหัตถศิลป์ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทยงานศิลปชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีตระการตากับสินค้ากว่า 2,000 ร้านค้าอิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศสนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่นๆอีกมากมาย 10-18 สิงหาคมนี้ณอาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเรือสามรำเขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง แก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:21 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะขยับไปที่เมืองกล้วยไข่ กำแพงเพชรกำแพงเพชรเกิดเหตุโหดคนร้ายนี่โหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าคนปลิดชีวิตรุนแรงมากเหลือเกินน่าใช้อาวุธมีดเนี่ยฟันที่ปากฟึบฉีกยันขมับยังไม่พอยังจับอวัยวะเพศแล้วตัดแต่มันไม่ขาดนะมันขาดวิ่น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 แล้วลากศพไปกลางทางวางอยู่กลางถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปจะไปบ้านเรือนไทยที่ไป ส่องข่าวเด็ด
ขอหวยอ่ะ
ขอล่ะประจำเลยเส้นทางนี้กลายเป็นเหตุการณ์สลดสยดสยองกำแพงเพชรครับ ศพ คือไม่ถึงกับกลางถนนเต็มทีแต่อยู่ใกล้ๆกันสภาพในเปื้อนโคลนหมดเลยเอามันให้ตายตรงนี้เลย
หรือปากหวานดีนักใช่ไหม
แต่มันโหดจริงนะ
โหดมาก
โหดมากครับ
เดี๋ยวรอการสืบสวนต่อของเจ้าหน้าที่แล้วกันนะคะพาไปดูรถบรรทุกถังหน่อยค่ะคุณผู้ชมงานนี้รถบรรทุกถังกระจายเลยค่ะ ถังกระจาย
ชนรถถังนะ
รถถังของแท้เลยค่ะรถบรร